สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการ City Home รัตนาธิเบศร์นะครับผม ห้องโครงการนี้นะครับจะอยู่ใกล้กับ ห้างเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะครับผม โครงการนี้จะอยู่ เฟส1นะครับเฟส1หรือว่าเฟสด้านในอยู่ชั้น 8 ขนาดห้องคือ 32 ตารางเมตรนะครับ เป็นห้องสตูดิโอห้องสตูดิโอก็คือตัวห้องนอนและห้องนั่งเล่นเนี่ยจะรวมกันเป็นห้องเดียวเลยเข้ามานะครับ ทางฝั่งขวามือเนี่ยก็จะมีตัวโซฟานะครับ เป็นโซฟาผ้าที่สามารถปรับเอนได้ตัวทั้งสองด้าน ตัวนี้ถ้าเราสามารถจะปรับ เป็นที่นอนปรับได้ทั้งสองด้านเลย แล้วก็มีโต๊ะกลางให้ 1 ชุด มีชั้นวางของ built-in ไว้ให้แล้วนะครับผม แล้วก็ตัวที่นอนจะเป็นที่นอนไซส์ 5 ฟุตพร้อมฟูกนอนนะครับ แล้วก็ built-in หัวเตียงให้อย่างสวยๆเลย ถัดมานะครับฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะมีโต๊ะทานข้าวพร้อมกับเก้าอี้ 2 ตัวให้ แล้วก็จะมีชั้นวางของ ด้านบนนะครับที่ทำไว้ให้ด้วย ชั้นวางทีวีจะเป็นแบบ built-in นะครับ ไม่สามารถขยับได้ แล้วก็มีชั้นวางของให้อีก 1 จุดครับ ตัวตู้เสื้อผ้าจะเป็นแบบ built-in 2บานเปิด ซึ่งมีกระจกในตัวนะครับ แล้วก็แอร์ 18,000 BTU ตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนใหม่เลยนะครับผม ห้องเนี่ยทาสีใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ห้องครัว จะมีกระจกฉากกั้นนะครับ แยกไม่ให้มีกลิ่นเข้ามารบกวนเวลาที่ทำกับข้าวนะครับ ในห้องครัวก็จะมีตู้เย็นไซส์ 2 ประตูของมิตซูนะครับ พร้อมกับเคาน์เตอร์ครัวและซิงค์ล้างจาน ตัวสก๊อกซิงค์นี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่ พร้อมกับมี ชั้นวางของ built-in ด้วยนะครับ ตัววิวห้องของเราเนี่ยจะเป็นวิวด้านหลังโครงการทิศเหนือก็คือจะไม่โดนแดดตลอดวันเลย อันนี้จะเป็นหนองน้ำนะครับ หนองน้ำของเอกชน แล้วก็วิวก็จะโปร่งโล่งสบายแบบนี้เลย วิวดีมากๆนะครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเนี่ยจะเป็นสุขภัณฑ์ไซส์มาตรฐานที่โครงการให้มา ฝาชักโครกเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องทำน้ำอุ่นก็เปลี่ยนใหม่ ส่วนห้องน้ำเนี่ยก็มีกระจกบานเลื่อนนะครับ แยกโซนแห้งโซนเปียกชัดเจนเลย ตัววิวห้องเราจะเป็นทิศเหนือส่วนตัวที่นอนนะครับ จะเป็นหันไปทางทิศตะวันออกนะครับผม ห้อง renovate ทาสีใหม่ทั้งหมดเปลี่ยนแอร์ใหม่ เปลี่ยนเครื่องทำน้ำอุ่นใหม่นะครับ แล้วก็ ห้องเรียกว่าพร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับผม คอนโด City Home รัตนาธิเบศร์นะครับผม ตึก 1 ชั้น 8 ขนาดห้อง 32 ตารางเมตร เป็น type 1 ห้องนอน ปล่อยเช่าเพียงเดือนละ 5,500 บาทเท่านั้น ใครสนใจอยากจะขอนัดชมห้องจริง สามารถติดต่อได้นะครับ ตามเบอร์โทรหรือ ID ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับผม